กินยาเร็วๆ เป็นหวัดเป็นไข้ต้องกินยา ดื้องอแง ในบ้านนี่มีแต่ตัวเองเด้อ ดื้อที่สุดนะ ดื้อที่สุดไม่พอยังป่วยบ่อยที่สุดด้วย เอา แดก กลืน ไม่กลืน ไม่กลืนก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ มันให้ละลายในปากเนี่ย น้องเอ๋ย ดื้อไม่ยอมกิน ใช่ไหม เราน่ะจมูกเปื้อนนะ ไปดุดหยังมาเดี๋ยวนี้นะ ฮะ เอา กลืน กลืนเข้าไป โซโลเกิด อย่าล้ม ไม่ล้ม <laughs> โอ้ย เอา โอ้ย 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 กูล้มไปด้วย โอ้ย อ่ะ นอนอยู่นี่แหละ อ่ะ พี่ก็ไม่ให้น้องคายอ่ะ นะจ๊ะ อ้าว What the ขี้โล โอ้ย ดูน้องมองหน้าดิ โอ้ย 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 โอ้ย